ทุกคนคิดว่า Resident Evil 3 Remake ด้อยกว่าภาคต้นฉบับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า จริงไหม สำหรับผมใช่ครับ ไม่เถียงเลย เล่นกี่ทีก็ยังคงคิดเห็นแบบนั้น เพียงแต่มันจะมีระบบหนึ่งที่ภาค สาม Remake กลับทำได้ดีกว่า นั่นคือระบบ Perfect Dodge ที่มัน Perfect สมชื่อ เพราะระบบนี้จะศัตรูตัวไหนการโจมตีแบบไหน ถ้าเกิดเรากดถูกจังหวะ เราก็จะสามารถหลบมันได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กลับกันในภาค สาม ต้นฉบับ ระบบนี้มันทำไม่ได้ขนาดนั้น คือโอเคแหละ มันหลบการโจมตีได้เหมือนกับภาครีเมคก็จริง แต่มันก็กลับมีศัตรูตัวตึงตัวหนึ่งที่มีความสามารถในการทำลายความสามารถนี้ลง ซึ่งมันก็คือ Nemesis เนี่ย ถ้าเกิดใครเคยเล่นมาจะเข้าใจเลย หลายๆ ครั้งคือกดหลบติดแล้วแท้ๆแต่ว่าถ้าเกิดตัวละครของเราติดมุม หรือว่าหลบไปในทิศทางที่ไม่ถูกต้อง ยังไงเราก็ยังโดนใช่ไหม นั่นจึงเท่ากับว่าระบบ Dodge ในภาคนี้ไม่ใช่ Perfect Dodge แต่เป็นแค่การ Dodge ธรรมดาเท่านั้น เทียบกับ สาม Remake ภาคนั้นคือหลบได้ทุกอย่างแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆ แต่งั้นนั่นแหละ หากมองอีกแง่หนึ่ง ถ้าเกิดจะบอกว่า Nemesis ใน สาม Remake มันห่วยกว่า Nemesis ในภาคต้นฉบับ มันก็ได้เหมือนกัน แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดยังไงบ้างกับระบบนี้ ชอบแบบ สาม Remake ที่หลบทุกอย่างได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าชอบแบบที่มี Nemesis ที่เราหลบไม่ได้แบบในภาคต้นฉบับมากกว่ากัน อย่าลืมมาแชร์ความเห็นให้อ่านด้วยนะครับ